สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้รับชมแนวทางสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ 16/03/67 นะครับ หรือ 16 มีนาคม 67 ที่ถึงนี้นะครับ ก็เป็นสูตรปักหลักหน่วยล่าง 5 เลขลงครั้งที่ 5 นะครับสำหรับสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาก็เรียบร้อยนะครับ หลุดไปนะครับสำหรับทางช่อง YouTube we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นรับชมเพื่อศึกษาที่มาของตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หลังจากที่ผมลงคลิปวิดีโอลงไปนะครับ ก็ห่างหายไปก็ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอนะครับ ก็ส่วนไม่มีการบรรยายก็ลงไว้ที่ช่อง ทูพารวยแล้วนะครับ TWO 2 แล้วก็พารวยนะครับสำหรับส่วนนี้ ซึ่งในการมาบรรยายนี้ก็ต้องดูทิศทางว่ามีเสียงเพลงที่เปิดมาหรือไม่นะครับ เพราะว่าก็เกรงในเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ อาจจะถูกปิดการสร้างรายได้ YouTube ไปนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขก็นำสถิติผลสลากกินแบ่งที่ออกไปแล้วมาให้ดูนะครับสำหรับเลข 9 นะครับ ก็มา 5 งวดติดแล้วนะครับ ลงล่างนะครับ 89 แล้วก็ขึ้นบน 79 แล้วก็มาลงล่าง 09 แล้วก็มาขึ้นบน 95 แล้วงวดล่าสุดก็มาลงล่าง 79 นะครับ เลข 9 ไม่รู้ว่าจะมาอะไรนักหนานะครับ ขนาดเลขดับก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ <laughs> เลขงวดหน้าคงจะขึ้นบนอีกนะครับ ออกสลับบนล่างเลยนะครับ เลข 9 มา 5 งวดติดนะครับ ของเขาแรงนะครับ เลข 9 สงสัยดินน้ำมันคงเยอะ <laughs> ก็มาว่ากันด้วยเรื่องหน่วยล่างนะครับ 5 เลขก็ใช้หลักพันบวก 6 คงที่นะครับ ก็พูดไปเรื่อยนะครับ ก็เลข 5 นะครับ หลักพันบวก 6 คงที่ 5 บวก 6 คงที่ก็เท่ากับ 11 นะครับ ลงท้าย 1 ก็เลข 1 นะครับ1บวก1ก็เป็น 2 2บวก5เป็น 7 7บวก9เท่ากับ 16 ลงท้าย 6 ก็เลข 6 6บวก3ก็เป็น 9 นะครับ หน่วยล่าง 5 เลขมี 1 2 7 6 9 นะครับ ซึ่งผลวันที่ 17 มกราคม 67 ออก 105 979 2 ตัวล่างออก 61 นะครับ ก็เข้าหลักหน่วยล่างนะครับ เลข1นะครับ ก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับสูตรนี้ ซึ่งก็ใช้มายาวนานครับ ก็ในงวดที่ผ่านมาก็ เรียบร้อยนะครับ <laughs> ไม่มานะครับ หลักหน่วยล่างเลข9นะครับ ออก79ไม่มานะครับ ก็มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ ก็เดินดีมาตลอดนะครับ มาเจอสัญจรเข้าไปก็ หลุดเลยนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ที่มี <laughs> เลข8ก็หลุดนะครับ <laughs> ก็ บรรยายบรรตาบรรปูบรรณะ ไปเรื่อยนะครับ ก็เข้าไปนะครับ ตามผลการคำนวณก็มาครบ 6 และ 1 และก็ 79 นะครับ สำหรับสูตรหลัก หน่วยบนนั้นก็ทำเป็นคู่ ชุดวิน2ตัวบนล่างก็เข้า 79 นะครับ ผมก็จะทยอยลงนะครับ สูตรหลักหน่วยบนนี้ก็จับตามองนะครับ ในแต่ละสูตรนะครับ บางสูตรผมก็ไม่ได้ลงแนวทางนะครับ อย่างเช่น เลข 9 นี้ ออกบน ออกล่าง ออกบน ออกล่าง ออกบน ออกล่าง <laughs> 5 งวดติดนะครับ เลข 9 แล้วก็ ดูนะครับ จะขึ้นบนไหมครับ เลข 9 นะครับ แบบสลับฟันปลานะครับ <laughs> ออกมาแบบแปลกๆนะครับ ก็คำนวณในงวดต่อไปนะครับ ก็ใช้หลักพัน นะครับ บวก 6 คงที่ช่วงนี้ก็ พูดไปพูดมาก็เหมือนจะไอนะครับ I love you 5 บวก 6 คงที่ก็เท่ากับ 11 นะครับ ก็ลงท้าย 1 เอาเลข 1 จากนั้น1บวก1ก็เป็น 2 2บวก5เป็น 7 7บวก9เท่ากับ 16 ลงท้าย 6 เลข 6 6บวก3ก็เป็น 9 นะครับ หน่วยล่าง 5 เลขมี 1 2 7 6 9 นะครับ ที่ทำได้ซึ่งวันที่ 1/2/67 ออก 607 063 2 ตัวล่างออก 09 นะครับ ก็มาเลข 9 ล่างนะครับ ออก 09 ต่อไปก็จะไปขึ้นบนนะครับ เลข 9 <laughs> เลขผีบ้าผีบอ <laughs> ออกไปเลยครับ ผมก็มาบรรยาย นะครับ ก็ดูสถิติ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ออกมาแบบ ตลกนิดนึงนะครับ วันที่ 1/2/67 ออก 607 063 2ล่างออก 09 ก็เข้าเลข 9 หลักหน่วยล่างนะครับ สำหรับสูตรต่างๆก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตร 2 ตัวบนล่างก็เข้าคู่ชุด 79 นะครับ สูตรหลักหน่วยบนนะครับ หรือเรียก อีกชุดหนึ่งก็เรียกว่าคู่ชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ซึ่งก็จะลง คลิปวิดีโอในโอกาสต่อๆไปนะครับ ก็ดูสูตรหลักหน่วยล่างไปก่อนนะครับ สูตรนี้ เดินทางมายาวนานแต่ไปเจอสัญจรก็หลุดนะครับ ใช้หลักเลขตัวเดียวก็คง <coughs> พูดไปพูดมาก็ไอแล้วครับ ก็ใช้หลักพันบวกด้วย 6 คงที่นะครับ7บวก6คงที่ก็เท่ากับ 13 ลงท้าย 3เอาเลข 3 จากนั้น3บวก1ก็เป็น 4 4บวก5ก็เป็น 9 9บวก9เท่ากับ 18 ลงท้าย 8 ก็เอาเลข 8 นะครับ8บวก3ก็เท่ากับ 11 ลงท้าย 1 เอาเลข 1 หลักหน่วยล่าง 5 เลขทำได้ 3 4 9 8 1 ซึ่งผล วันที่ 16/02/67 ออก 9 4 1 3 9 5 2 ตัวล่างออก 43 นะครับ ออก 95 แล้วก็ไปออก 79 ล่างนะครับ แล้วก็ 2 ตัวล่างก็จะไปขึ้นบนนะครับ ซึ่งโอกาสที่ 7 และ 9 จะขึ้นบนนี้โอกาสสูงนะครับ <laughs> ตามที่ผมได้ดูทิศทางตัวเลขนะครับ ก็เป็นการความที่เห็นส่วนตัวนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลข ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับ ก็ดูสังเกตเอานะครับ แต่ละตำแหน่ง แต่ละตัวเลขนะครับ อย่างเช่นให้หลัก หน่วยล่าง หลักหน่วยบน หรือท่านผู้ชมจะเอาไปเป็น คู่ชุดวินนะครับ ไปต่อยอดเป็นเลขหลักร้อย หรือว่าเป็นหลักอื่นได้นะครับ ก็ทำขึ้นมานี้เพื่อให้ดู ทิศทางตัวเลขนะครับ ใครที่ไม่ชื่นชอบก็ เงียบไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าคอมเมนต์ที่ไม่ดีผมก็มือเร็วนะครับบล็อกอย่างเร็วนะครับ <laughs> ถึงหน้าตา ดีแต่อารมณ์บ่ดี <laughs> ก็ใช้หลักพันบวกด้วย 6 คงที่นะครับ หลักพันคือเลข1บวก6คงที่1บวก6คงที่ก็เท่ากับ7นะครับ ก็เอาเลข7เป็นตัวเลขแรก ฉะนั้น7บวก1ก็เป็น8นะครับ8บวก5ก็เท่ากับ13ลงท้าย3มาเลข3 3บวก9เท่ากับ12ลงท้าย2ก็เลข2 2บวก3ก็เท่ากับ5นะครับ หลักหน่วยล่าง5เลขทำได้7 8 3 2 5นะครับ ซึ่งในงวดนี้ก็หลุดนะครับไม่มีเลข9นะครับออก79ก็สังเกตนะครับ79จะขึ้นบนหรือไม่นะครับส่วนมาก2ตัวล่างที่ออกไปแล้วในงวดต่อไปก็จะไปขึ้นบนนะครับ อย่างเช่น ตัวเลขนะครับ ออก 09 งวดก่อนก็มาออก 95 นะครับ ออก 43 ข้างล่าง งวดถัดมาก็จะมี 4 และ 3 บนนะครับ ซึ่งก็ออก 603 ก็มี 3 บนนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดออก 79 ล่าง ถ้าตามสถิติก็จะขึ้นบนก็จะมี 7 และ 9 นะครับ ดูทิศทางตัวเลขนะครับที่ออกแบบเหมือนใบให้เรานะครับ แต่เราไม่สังเกตเองนะครับ ถ้ามีเรียงเบอร์สถิติก็ดูเอานะครับ เลขไม่มาหลักหน่วยล่างนะครับ ในวันนี้นะครับ ไปเข้า 10 ล่างแทนนะครับ เลข 7 นะครับ บอกให้มาก็ไม่มานะครับ เนื่องจากเขาไม่มีนะครับ เลข 9 7 8 9 3 2 5 น่าจะดีนะครับ ตรงนี้ไม่มี 9 นะครับ ก็หลุดนะครับในงวดนี้ ก็เดินทางมายาวนานก็หยุดพักไปแล้วนะครับ ถ้าหลุดเกิน 2-3 งวด ผมก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เอาสูตรใหม่มาแทนนะครับ ก็เป็นตามผลการคำนวณครับทำได้เลขอะไรก็ลงตามนั้น ส่วนมาหรือไม่นั้นผมก็ไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้นะครับ เพราะว่าผมก็นอนเล่นที่บ้านเหมือนกับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ไม่มีส่วนใดๆในการไปออกรางวัลนะครับ ผมก็เป็นการคิดคำนวณตามตัวเลขที่ออกมานะครับ ส่วนจะไปตรงกับรางวัลที่ออกหรือไม่นั้น ไม่ confirm นะครับ ก็คำนวณในงวดต่อไปก็นำ2 5 3 6 0 3 2ล่าง 7 9นำมาตั้งก็ใช้หลักพันนะครับ เลข3บวก6คงที่ก็เท่ากับ 9 ก็ได้เลข 9 เป็นตัวเลขแรก จากนั้น 9 ไปบวก1เข้ากับ 10 10 ลงท้าย 0 ก็เลข 0 จากนั้น 0 ไปบวก 5 ก็เป็น 5 5บวก9เท่ากับ 14 ลงท้าย 4 เลข 4 4บวก3ก็เป็น 7 นะครับ หลักหน่วยล่าง 5 เลขมี 905 47 นะครับ เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ ส่วนตัวเลขหลักร้อยบนบวกหน่วยบนก็6บวก3ก็เป็น 9 นะครับ เพิ่มแต้มก็เป็น0นะครับ เลขวิ่งเลขเด่นวันนี้ก็มี 90 นะครับ เพิ่มอีก 1 ก็เป็น 901 นะครับ ก็มีโอกาสที่จะออกมากนะครับ รางวัล 2 ตัวบนล่างก็ติดที่มีเลข 9 เลข 0 เลข 1 ไว้นะครับ ท่านผู้ชมที่เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมก็พูดไปแค่นี้แหละครับ วันที่ 16 มีนาคม 67 ก็รอผลออกนะครับ ซึ่งผมก็พูดให้ท่านผู้ชมนะครับ ถามว่าผมนำไปลุ้นรางวัลไหม ตามกฎที่ทำมานะครับ คนให้เลขห้ามเล่นนะครับ <laughs> ถ้าเล่นแล้วก็เลขจะไม่มาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ ก็มีเนื้อหาตามความจริงตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ ก็อธิบายให้ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามารับชมได้มีโชคมีลาภนะครับ ในการนำไปลุ้นรางวัลก็มีหลาย ๆ สูตรที่นำมาแบ่งปัน ซึ่งก็เป็นไปตามผลการคำนวณทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะสูตร 2 ตัวบนล่าง3-6 ชุดตัวเลขนะครับ ก็เข้าทั้งบนและล่างมา 4-5 งวดติดแล้วนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมชื่นชอบในสูตรไหนก็เลือกเอาสูตรนั้นเป็นหลักนะครับ สูตรไหนที่หลุดบ่อยก็ดูไว้ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็คิดค้นสูตรขึ้นมานี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ทำตามผลบวกที่ออกมา ส่วนตัวเลขจะมาหรือไม่นั้น ก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเองนะครับว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ ซึ่งผมก็ไปดูสถิติทุกอย่างก็คิดคำนวณตามผลการคำนวณที่ออกมาสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดี